สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน มื้อนี้พบกับ neay หลากสไตล์บ้านๆ เด้อจ้ะ มื้อนี้จะพามาทำนี่เด้อจ้ะ ปลากรายที่ได้มาเนี่ยจ้ะ เนื้อปลากรายล้วนๆ จะมาทำทอดมันปลากรายเด้อจ้ะมื้อนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวัตถุดิบของเราเลยเด้อจ้ะว่ามีหยังแหน่ ก็จะมีเนื้อปลากรายเด้อจ้ะ ถั่วฝักยาวหั่น ไข่ไก่ แล้วก็มีพริกแกง แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำเกลือ ผสมน้ำเปล่า จะเอาไว้มาคลุกกับทอดมันเด้อจ้ะ เพื่อมันจะได้ เนื้อปลากรายของเราจะได้นิ่มๆ เด้งๆ เด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาติดตามวิธีทำกันเลยเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราสิเริ่มจาก เราจะเอาน้ำเกลือของเราเนี่ยมาคั้นคลุกเข้ากับไอ้เนื้อปลากรายของเราเด้อจ้ะ ล้างมือสะอาดแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตเอามือขยำเลย เดี๋ยวขออนุญาตขยำก่อนเด้อจ้ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันก่อน ได้แล้วเด้อจ้ะนี่ แล้วเราก็จะใส่พริกแกงของเราลงไปเลยจ้ะ ใส่พริกแกงจักหน่อยเนาะจ้ะ เราสิบ่ใส่แป้งเลยเด้อจ้ะ อันนี้เราจะใส่เป็นไข่ไก่เอา ทอดมันแบบ ใส่ไข่คลุกให้มันทอดพอมันบ่อันนี้กระทะก็พอ ใส่พริกแกงของเราลงไปเลยเด้อจ้ะ แล้วเราก็คนเข้าให้มันเข้ากันเด้อจ้ะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ของเราลงไปเลยเด้อจ้ะ ใส่ถั่วเลย แล้วเราก็จะคลุกให้มันเข้ากันเลยจ้ะ คลุกให้มันเข้ากันประมาณนี้เด้อจ้ะ เราก็จะใส่ผงนัวแหน่จักหน่อย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่น้ำตาลนำเด้อจ้ะจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำปลาจ้ะ จะเค็ม แล้วเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะทอดกันเลยเด้อจ้า แล้วๆ น้ำมันเราบ่ใส่เต็มกระทะเลยจ้ะ <laughs> น้ำมัน เดี๋ยวใส่พอส่ำนี้ก็พอ เราค่อยทยอยทอดไปเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราเอาทอดมันของเราลองไปทอดเบิ่งก่อนเลยเด้อจ้ะ น้ำมันร้อนไป บ่เฮ็ดตอนใหญ่ เฮ็ดตอนน้อยๆก็พอ เดี๋ยวลองทดสอบน้ำมันเราก่อนนะจ๊ะ เฮ็ดตอนน้อยๆ ตุมุติมิเป็นตาฮัก เดี๋ยวขออนุญาตเอาทอดมันใส่กระทะก่อนเลยจ้ะ น้ำมันร้อนแล้ว ลอยขึ้นมาแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวรอให้มันเหลืองจักหน่อยก่อน ได้แล้วเด้อจ้าเดี๋ยวเรามาทอดต่อไปจนว่าเบิดก่อนเด้อจ้า เสร็จแล้วเด้อจ้า เสร็จแล้วเด้อจ้าทอดมันปลากาย พ่อบ้านบอกว่าแซ่บๆๆๆสมกับค่าไปหาเด้อจ้าถ้าผู้ใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ neay หลากสไตล์บ้านๆนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป นี่มากินทอดมันปลากายเนื้อเน้นๆเลยเด้อจ้าเนี่ยนำกันแซ่บๆเลยจ้ากดติดตามให้แหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ